มาเจาะลึกปัญญากันต่อเลยนะครับ กับการสรุปประเด็นจากซีรีส์เล่าพระคำและวันนี้เราจะมาว่ากันถึงพระธรรมสุภาษิตบทที่ 15 ครับ บทนี้เนี่ยโฟกัสไปที่พลังของสองสิ่งใกล้ตัวเรามากๆเลย นั่นก็คือคำพูดและหัวใจของเรานั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่ง เคยเป็นกันไหมครับ ที่เรื่องราวบานปลายใหญ่โต ความขัดแย้งรุนแรงเนี่ย พอมานั่งนึกดูดีๆแล้ว มันไม่ได้เริ่มจากปัญหาใหญ่โตอะไรเลยนะ แต่กลับเริ่มจากคำพูดกระแทกใจ แค่คำเดียวจริง โอ้โห สุภาษิตบทที่ 15 เปิดมาข้อแรกก็คมกริบเลยครับ เหมือนที่เห็นในสไลด์นี้เลยคำพูดของเราเนี่ยมีพลังมหาศาลจริง ๆ นะครับ มันเป็นได้ทั้งน้ำที่ช่วยดับไฟโทสะที่กำลังลุกโชน หรือจะเป็นเหมือนน้ำมันที่เราสาดเข้าไปให้มันยิ่งเดือดดาลก็ได้ อยู่ที่เราเลือกใช้เลยครับ และตามการวิเคราะห์ของเล่าพระคำนะครับ หลักการข้อนี้แหละ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทะเลาะกันเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่มันคือตัวกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้เลยทีเดียว
คือเล่าพระคำเขาชี้ให้เห็นภาพแบบนี้ครับว่า ถ้าสุภาษิตบทที่ 14 เนี่ยเตือนเราถึงทางที่ดูเหมือนจะดีๆแต่สุดท้ายปลายทางคือความตาย สุภาษิตบทที่ 15 นี่แหละครับ ที่จะมาเปิดกล่องเครื่องมือชี้ชะตาให้เราดูเลยว่า เราจะใช้อะไรนำทางชีวิตของเรา
และเครื่องมือสำคัญ2อย่างที่ว่านั้น ที่ซีรีส์เล่าพระคำย้ำนักย้ำหนาก็คือ ปากและใจของเรานี่เองครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับ มันเหมือนเป็นทางแยกชัดๆเลยนะ ว่าปากของเราจะเป็นเครื่องมือที่สร้างชีวิต หรือเป็นอาวุธทำลายจิตวิญญาณ แล้วใจของเราล่ะ จะเป็นใจที่เปิดกว้างพร้อมเรียนรู้ หรือจะเป็นใจที่หยิ่งยโสจนปิดกั้นตัวเอง ทางเลือกมันชัดเจนมากครับ
และในซีรีส์เล่าพระคำนะครับเขามองว่าปัญญาในบทนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์แห้งๆนะครับ แต่ให้เราลองฟังดีๆ มันเหมือนเป็นเสียงของพระเจ้าที่รักเรามากๆกำลังกระซิบเบาๆว่า มาทางนี้สิ นี่คือทางแห่งชีวิตนะ ทางเลือกแรกที่เห็นกันชัดๆเลยก็คือเรื่องการตอบสนองของเราเนี่ยแหละครับ จะใช้คำพูดเย็นๆ ไปดับไฟ หรือจะสาดน้ำมันเข้าไปด้วยคำพูดแรงๆ ผลลัพธ์มันต่างกันลิบลับเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพสุดๆ ลิ้นของเราเนี่ยสามารถเป็นเหมือนต้นไม้ที่ให้ผลเป็นชีวิต ช่วยเยียวยา ชุบชูใจ หรือจะเป็นเหมือนท่อที่พ่นความโง่เขลาออกมาทำร้ายคนอื่นก็ได้เหมือนกัน
และจุดที่ลึกซึ้งมากๆ ที่การวิเคราะห์นี้เน้นย้ำก็คือ พระเจ้าไม่ได้มองแค่เปลือกนอก ไม่ได้มองแค่พิธีกรรมที่เราทำแต่พระองค์มองทะลุเข้าไปถึงหัวใจเลยครับ พระองค์สนว่าทำไมเราถึงทำมากกว่าอะไรที่เราทำซะอีก
สไลด์นี้มันบอกชัดเลยครับว่า สภาพข้างในของเราหรือใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุดจริง ๆ เพราะต่อหน้าพระเจ้าแล้วเราไม่มีอะไรซ่อนได้เลยครับ โอ้โห ข้อนี้เรียกได้ว่าท้าทายค่านิยมของโลกเราเต็มๆเลยนะครับ คือสอนกันตรงๆเลยว่า มีน้อยแต่สงบสุขกับพระเจ้าเนี่ย มันดีกว่าการมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะ แต่ชีวิตวุ่นวายหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ซะอีก เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในประเด็นเรื่องความถ่อมใจ ว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับปัญญาและเกียรติยศได้อย่างไง ภาพนี้มันชัดมากเลยครับ เขาบอกว่าวิธีดูคนมีปัญญาง่าย ๆ เลยคือ ดูว่าเขาเปิดใจและฟังคำตักเตือนไหม ในทางกลับกัน ถ้าใครปิดหูปิดตาไม่ยอมเรียนรู้อะไรเลย นั่นแหละครับ คือสัญญาณของความโง่เขลา
แล้วจากทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยเล่าพระคำก็ใจดีมากครับ การออกมาให้เราเห็นเป็น 6 ขั้นตอน เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลย ตั้งแต่เรื่องการพูด การฟัง การตรวจสอบใจตัวเอง ไปจนถึงการตัดสินใจ ซึ่งจะเห็นว่าทุกข้อเนี่ยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางทั้งหมดเลยครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของบทนี้แล้วครับ ซึ่งมันจะเปิดเผยให้เราเห็นเลยว่า รากฐานที่แท้จริงของปัญญาทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
มันมีหลักการหนึ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยครับ คือถ้าอยากจะยืนให้สูง ต้องยอมก้มตัวลงให้เป็นก่อน ความยิ่งใหญ่ในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ย มันเริ่มต้นจากใจที่ถ่อมเสมอครับ
และนี่แหละครับคือประโยคทองเป็นเหมือนหัวใจของซีรีส์เล่าพระคำในพระธรรมสุภาษิตเลยก็ว่าได้ คือข้อความสั้นๆ แค่นี้ แต่มันสรุปทุกอย่างไว้หมดแล้ว ทั้งจุดเริ่มต้นและปลายทางของปัญญาทั้งมวลครับ
และสุดท้ายนะครับสิ่งที่เล่าพระคำอยากจะย้ำกับเรามากๆก็คือ ทั้งหมดที่เราฟังมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำสอนเก่าๆโบราณโบราณนะครับ แต่มันคือเสียงของพระเจ้าที่รักและเป็นห่วงเราจริง ๆ พระองค์ใส่ใจในทุกๆก้าวของชีวิตเราเลยครับ
ถ้าอยากจะเดินบนเส้นทางแห่งปัญญานี้ไปด้วยกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเล่าพระคำไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ